ผิวสวยสดใสด้วยน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น เป็นอย่างไรมาติดตามชมกันในคลิปนี้ได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับแม่อิ๊ดอีกเช่นเคยนะคะ ในช่อง Gift Grand Mom by แม่อิ๊ดค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะมี การทดลองนะคะนวดหน้านะคะด้วยน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะ ว่าจะให้ผลดีกับผิวพรรณของเราอย่างไรบ้างนะคะ เดี๋ยวมาติดตามชมกันได้เลยค่ะ ค่ะสำหรับผู้หญิงเรานะคะ ก็อยากจะมีผิวพรรณที่สดใสนะคะ ไม่มีรอยเหี่ยวย่นนะคะ แล้วก็มีสุขภาพดีนะคะ ก็การใช้น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะ ซึ่งมีประโยชน์มากมายเลยนะคะ มะพร้าวเนี่ยเป็นอะไรที่แบบเป็นผลไม้ที่คู่คนไทยมานานนะคะ แล้วก็มะพร้าวสกัดเย็นนี้ก็ก็จะมีสารอาหารที่บำรุงผิวพรรณเราทำให้แบบผิวพรรณของเรานุ่มชุ่มชื้นนะคะ แล้วก็ ลดเลือนริ้วรอยนะคะ ลด พวกฝ้าพวกกระด่างดำด้วยนะคะ เดี๋ยวจะลองทำเป็นประจำแล้วก็จะมาดูกันนะคะว่า <coughs> จะทำให้ผิวพรรณของเรานั้นดีขึ้นหรือเปล่าตามที่เขาแบบได้แชร์กันมานะคะ เดี๋ยวลองมาทดลอง ค่ะ เดี๋ยวก็จะมาเริ่มนะคะ นวดหน้าด้วยน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นกันนะคะ ก็จะใช้นิ้วสองนิ้วนี้นะคะ นิ้วนางกับนิ้วกลางนะคะ ซึ่งเขาจะมีน้ำหนักพอประมาณนะคะ ที่จะช่วยในการนวดหน้าได้พอดีพอดีนะคะ ค่ะ นี่ก็จะเป็นริ้วรอยร่องลึกนะคะ ตรงร่องจมูกร่องแก้มนะคะ ก็จะมีได้ เพราะว่าบางทีเราละเลยตัวเองนะคะ ก็ไม่ได้ดูแล อันนี้แม่อีทก็อายุห้าสิบกว่าแล้วนะ ก็แบบ ตอนนี้ก็เริ่มแบบมาดูแลนะคะ แบบ ผิวพรรณนะคะ ด้วยวิธีการต่างๆนะคะ มะพร้าวสกัดเย็นก็เป็นอีกวิธีการหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็ตั้งแต่คางขึ้นมานะคะ เราก็ทำไปพร้อมๆกันสองข้างก็ได้นะคะ นับหนึ่งถึงห้านะคะ ก็ค้างไว้นะคะ ค่ะ สำหรับตรงนี้ก็เหมือนกันนะคะ ก็ นะคะ ออกไปนะคะ ให้น้ำมันมะพร้าวเขาได้มีโอกาสซึมซาบสู่ผิวนะคะ ตรงร่องใต้ร่องแก้มนี้นะคะ ค่ะ และตรงบริเวณใต้ตานี้นะคะ ก็นี่ค่ะ ขึ้นไปนะคะ นับหนึ่งถึงห้านะคะ มือแม่อิทก็จะนี่หน่อยนะคะ เพราะว่าชอบปลูกต้นไม้ค่ะ ก็ช่วงนี้ก็พักไปนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่าไม่ค่อยมีเวลา ก็จะทำให้มือของเราหยาบกร้านได้ ก็น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่จะช่วย ในการทำให้ คืนความชุ่มชื้นให้ให้ผิวหน้าผิวมือแล้วก็ร่างกายของเรานะคะ อันนี้ก็จะเป็นตรงหน้าผากนะคะ ซึ่งบางทีก็จะชอบย่นย่นใบหน้านะคะ หรือว่าบางทีอาจจะมีแบบเกิดความเครียดจากการทำงานโน่นนี่นั่นทำให้เราแบบคิ้วขมวดหรืออะไรโดยที่ไม่รู้ตัวนะคะ ก็ทำให้เกิดริ้วรอยได้นะคะ อันนี้ก็เดี๋ยวใช้น้ำมันมะพร้าวนะคะ นวดบ่อยๆ เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะว่านวดวันแรกแล้วจะเป็นยังไงบ้างนะคะ นี่ก็คิ้ว ก็เป็นผู้หญิงอย่าหยุดสวยนะคะ ค่ะ นี่ก็ เดี๋ยวเราจะทำทุกวันนะคะ วันละห้านาทีถึงสิบนาที ก็ติดตามดูนะคะ ว่าหน้าแม่อิ๊ดจะเป็นอย่างไร ก็เดี๋ยวมาทดลองสูตรนี้กันนะคะ เดี๋ยวแม่จะลองล้างหน้าแล้วก็มาดูกันนะคะว่า ผิวหน้าหลังจาก นะคะ อันนี้ก็เป็นผิวหน้านะคะ หลังจาก นวดด้วยน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะ ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีแล้วนะคะ ค่ะ ถ้าหากว่าท่านใดที่คิดว่าคลิปนี้นะคะ มีประโยชน์นะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ ติดตามนะคะ เคล็ดลับดีๆนะคะ สุขภาพความงามนะคะ สำหรับ คุณผู้หญิงทุกท่านนะคะ หรือว่าท่านผู้ชายท่านไหนก็สามารถที่จะเอาไป ลองปรับใช้ได้นะคะ เพราะว่าผู้ชายเดี๋ยวนี้เขาก็แบบหน้าใสกันมากเลยนะคะ ก็หันมาดูแลผิวพรรณนะคะ ค่ะ นี่ก็เป็นใบหน้านะคะ หลังจาก นวดหน้าด้วยน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นแล้วนะคะ แม่เอ็กก็ไปล้างหน้ามานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า เป็นอย่างไรบ้างนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ นี่ถ้าได้ทำบ่อยๆนะคะ พวกริ้วรอยตรง อ่า ตรง ตรงหน้าผากเนี่ยคงจะลดลงนะคะ ค่ะ ก็ดีขึ้นนะคะ อันนี้เป็นวันแรกนะคะที่ทำ